สวัสดีค่ะ ดูดวงรายวันดูดวงคนทั้ง เจ็ด วันประจำวันพุธที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะคำพยากรณ์เป็นการอ่านแบบโดยรวมเราไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งสำหรับคนที่เข้ามารับชมรับฟังก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยค่ะดูไว้เพื่อเป็นแนวทางในการใช้ชีวิตเพิ่มข้อคิดในแต่ละวันสำหรับคนที่สนใจดูดวงส่วนตัวหมอฟ้าก็รับพยากรณ์ดูดวงส่วนตัวแอดไลน์กันเข้ามาได้ค่ะสำหรับคนที่เข้ามากันแล้วก็รับชมรับฟังไปพร้อมๆกันได้เลยค่ะเริ่มตั้งแต่คนวันอาทิตย์ค่ะ คนวันอาทิตย์ไพ่ The Lover นะคะ <coughs> อิทธิพลของไพ่ The Lover เนี่ยเรียกว่าเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะน่ารักอัธยาศัยดีเป็นที่รักของคนรอบข้างหรือไพ่ The Lover วันนี้นะคะก็บ่งบอกว่าคนวันอาทิตย์คุณอาจจะมีโอกาสได้เจอเจอผู้คนสังคมนะคะหรือว่าได้เดินทางไปติดต่องานกับลูกค้านอกสถานที่นะคะได้เดินทางไปในสถานที่กลุ่มฝูงชนหรืออาจจะเกี่ยวข้องกับงานประชุมงานอบรมก็ได้ด้วยเช่นกันค่ะสิบถ้วยนะคะก็เรียกว่าได้กำลังใจที่ดีจากครอบครัวจากคนรักจากคนรอบข้างนะคะไพ่ใบนี้บ่งบอกในเรื่องของความสุขความสำเร็จนะคะโอกาสการเรียนรู้สิ่งต่างๆนะคะะก็เรียกว่าเป็นไพ่ที่ดีเลยทีเดียวนะคะตำแหน่งหัวหน้างานผู้บังคับบัญชาให้ความเมตตาเอ็นดูนะคะะเรียกว่าตำแหน่งเพื่อนร่วมงานก็ไม่ได้ส่งผลเสียนะเรียกว่าเข้ามาสนับสนุนนะคะตำแหน่งลูกน้องบริวารนะคะยังคงเป็นตำแหน่งที่ดีอยู่นะคะการงานวันนี้คนวันอาทิตย์โปรเจกต์เยอะนะไอเดียความคิดเยอะแยะมากมายอาจจะอยู่ในช่วงของการวางแผนวางแผนนะคะการเขียนงานการออกแบบงานนะคะเรียกว่าหลายสิ่งหลายอย่างเลยทีเดียวนะคะที่คนวันอาทิตย์มีความรู้สึกว่าฉันอยากจะทำนะคะเรียกว่ามีเป้าหมายในหลายๆอย่างและคนวันอาทิตย์เนี่ยเป็นคนที่ถ้าคุณตั้งใจที่จะทำอะไรแล้วความสำเร็จอยู่ไม่ไกลเลยทีเดียวนะคะเรียกว่าเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ค่อนข้างจะโดดเด่นด้วยนะคะมีความเป็น ตัวเองนะคะค่อนข้างที่จะสูงเนาะเพราะฉะนั้นวันนี้อิทธิพลของเจ็ดถ้วยคิดแล้วลงมือทำแล้วความสำเร็จจะเกิดขึ้นนะการค้าการขายลูกค้าแน่นนะคะลูกค้าเต็มร้านออเดอร์เยอะเลยทีเดียวในวันนี้หรือถ้าการงานเนี่ยเรียกว่าโดดเด่นนะคะมีความสุขกับงานที่ทำเรียกว่าชิลๆสบายๆนะคะยังคงทำงานทำหน้าที่ที่ตัวเองรับผิดชอบเนี่ยได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวหรือถ้าการเงินคนวันอาทิตย์หมอฟ้ามองว่าวันนี้การเงินค่อนข้างจะสะพัดนะคล่องมือนะคะ เรียกว่าไม่ได้ติดไม่ได้ขาดนะหรือใครที่บอกการเงินตึงมือจังเลยก็จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือจะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์ไม่ว่าจะเป็นจากคนรักจากคนในครอบครัวจากเพื่อนจากกัลยาณมิตรที่ดีนะคะเรียกว่าการเงินส่วนหนึ่งอาจจะได้มาจากคำพูดวาจาความมีเสน่ห์นะคะหรือได้มาจากความเสน่หานั่นเองแต่คนวันอาทิตย์หาเก่งก็ใช้เก่งนะอิทธิพลของเจ็ดถ้วยนะคะอันนั้นก็จำเป็นอันนี้ก็อยากได้อันนั้นก็ต้องมีนะคะมันก็เลยทำให้การเงินช่วงนี้ก็อาจจะหมดไปกับการ เรียกว่าหมดไปกับตามความพอใจ นะคะนะตามความพึงพอใจของคนวันอาทิตย์นั่นเองยังไงก็วางแผนในเรื่องของการเงินให้ดีก็แล้วกันโชคลาภถามว่ามีไหมโชคลาภตัวเลขจากคนรักนะคะส่วนความรักโดยภาพรวมถือว่าแฮปปี้นะมีความสุขมีความเข้าอกเข้าใจกันอาจจะมีแผนมีแผนนะคะพากันไปเที่ยววันหยุดนะคะนะวันที่พักผ่อนด้วยนะคะวันนี้ก็เรียกว่าโดยภาพรวมถือว่ารักดีเลยทีเดียวหรือถ้าเป็นคนโสดก็เรียกว่ามีคนคุยคุยเข้ามานะคะเรียกว่าอาจจะมีคนใครบางคนเข้ามาทำให้ใจเต้นเร็วใจเต้นแรงนะคะแต่ถามว่าคุณคุณคิดที่จะคุยกับใครแบบจริงจังหรือยังก็ดูเหมือนว่าจะยังนะบางคนนี่คุยหลายคนนะคะเรียกว่าคุยไว้เผื่อเลือกคบไว้เผื่อเลือกนั่นเองนะคะเรียกว่ามีเสน่ห์เนาะด้วยความที่ตัวเองมีเสน่ห์นะคะสุขภาพโดยภาพรวมถือว่าสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีค่ะมาดูไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับคนวันอาทิตย์บ้างค่ะ จำไว้นะชีวิตคือการเรียนรู้จงสนุกกับทุกบทเรียนในชีวิตของเธอค่ะเลขหน้าไพ่มีเลขหกมีเลขศูนย์และเลขเจ็ดค่ะ มาดูคนวันจันทร์กันบ้างค่ะคนวันจันทร์นะคะศักดิ์ศรีหน้าที่ความรับผิดชอบมาอันดับแรกเลยทีเดียวนะช่วงนี้นอนไม่ค่อยจะหลับนะคะคนวันจันทร์นอนผวานอนตื่นกลางดึกนะคะอาจจะมีเรื่องราวเครียดๆเข้ามานะคะทำให้รู้สึกทุกข์ทำให้รู้สึกกังวลเรียกว่าความเครียดเนี้ยจะส่งผลถึงสุขภาพด้วยนะความดันไมเกรนนะคะอาจจะขึ้นได้หรือว่าบางคนอาจจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับพวกสายตาก็ได้ด้วยนะคะช่วงนี้คนวันจันทร์ค่อนข้างจะมุทะลุดุดันเลยทีเดียวนะคะเรียกว่าเป็นยังไงเป็นกันนะคะบางอย่างก็ต้องรู้จักที่จะยืดหยุ่นบ้างนะคะอะไรที่มันตรงโผงผางเกินไปมันก็อาจจะไม่ได้ส่งผลดีให้นะคะสุดท้ายตัวเราอาจจะต้องเจ็บหนักเองหรือเปล่านะคะเพราะฉะนั้นบางสิ่งบางอย่างอะไรที่ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันได้ก็ควรที่จะทำอะไรที่มันสามารถที่จะยืดหยุ่นนะคะหรือว่าผ่อนผันได้บ้างนะคะก็เรียกว่าต้องปรับให้เข้ากับเหตุการณ์สถานการณ์ก็แล้วกันนะคะตำแหน่งลูกน้องอาจจะต้องลงไปดูแลแบบใกล้ชิดนะคะให้ความรู้ให้การอบรมนะคะหรือว่าทำความเข้าใจนะคะกับลูกน้องนิดนึงนะคะเพราะว่าบางคนก็รู้สึกว่าคุณรับงานมาเยอะแยะมากมายแต่เขาเป็นลูกน้องเนาะเขาปฏิเสธไม่ได้ค่ะอาจจะรู้สึกเครียดหรือว่าทำไม่ทันหรือตัวคุณเองเนี่ยนะคะช่วงนี้อาจจะถูกกดดันจากหัวหน้างานผู้บังคับบัญชาอยู่นะคะหรือหรืออาจจะแบบคุณอาจจะกดดันตัวเองก็ได้นะด้วยคาดหวังในเรื่องของงานแล้วก็ตำแหน่งนะคะคำว่าอนาคตนั่นเองเนาะเพราะฉะนั้นช่วงนี้คนวันจันทร์ดูดุดันนะดูแบบเอาจริงเอาจังกับทุกๆเรื่องราวนะคะจนคนรอบข้างเนี่ยอาจจะเครียดเวลาที่อยู่ใกล้คุณนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องรู้จักที่จะผ่อนนะคะผ่อนคลายตัวเองนิดนึงก็แล้วกันนะคะการงานเนี่ยคุณค่อนข้างจะเรียกว่า คุณยังเก่งอ่ะคุณยังมีความโดดเด่นเนาะแต่ถ้างานเนี่ยนะคะถ้ามันขาดการทำทำร่วมกันเป็นทีมถ้าคุณทำคนเดียวเห็นไหมมันเหนื่อยนะคะเพราะฉะนั้นงานบางอย่างเราต้องถ้อยทีถ้อยอาศัยเพื่อนคนรอบข้างนะคะลูกน้องบริวารนะคะมันจะได้ทำให้งานที่เราทำเนี่ยนะคะมันไม่ได้หนักหนาสาหัสจนเกินไปเนาะบางอย่างเราอาจจะต้องหาตัวช่วยนะคะ ส่วนการเงินคนวันจันทร์ช่วงนี้นะเรียกว่าขยันเข้าไว้นะ ถ้าขยันจะทำให้คุณรอดนะคะและการเงินคนวันจันทร์เนาะบางคน The Emperor เห็นไหมไม่ง้อไม่ขอใครกินนะคะยอมอดนะคะนะแต่ไม่ขอใครช่วงนี้ก็เรียกว่าตนเป็นที่พึ่งแห่งตนซะมากกว่าค่ะ ส่วนในเรื่องของโชคลาภเนี่ยอยากจะบอกว่ามีโชคจากงานนะคะมีโชคจาก คนอุปถัมภ์มากกว่าโชคลาภลอยไม่ค่อยมีนะคะคนวันจันทร์ส่วนในเรื่องของความรักก็เช่นกันนะคะความรักช่วงนี้คนวันจันทร์ค่อนข้างจะดูเคร่งขรึมกับคนรักนะจนคนรักของคุณเขาอาจจะรู้สึกว่าเครียดนะคะเขารู้สึกว่ากดดันนะหรือว่าบางครั้งเนี่ยคุณอาจจะเรียกว่าจ้องจับผิดเขามากเกินไปหรือเปล่านะคะความรักเป็นอะไรที่ไม่ได้ไม่ได้เรียกว่าต้องจ้องจับผิดกันเนาะความรักคือการให้กำลังใจกันนะคะเป็นแรงผลักดันซึ่งกันและกันจะดีกว่าส่วนคนโสดหมอฟ้ามองว่าคุณยังโสดอยู่นะคะสุขภาพช่วงนี้เกิดจากความเครียดนะเกิดจากความเครียดแล้วก็เกิดจากการที่คุณอาจจะกดดันตัวเองนะคะมากจนเกินไปเนาะบางคนนี้เกิดจากการทำงานหนักนะคะมันก็เลยทำให้รู้สึกเจ็บปวดปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัวบางคนเนี่ยกล้ามเนื้ออักเสบช่วงแขนนะคะหรือว่าบางคนอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการนอนไม่หลับนะคะเหมือนที่บอกเนาะสุขภาพจิตใจย่ำแย่มันก็จะส่งผลในเรื่องของคำว่าสุขภาพร่างกายด้วยเช่นกันนะคะมาดูไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับคนวันจันทร์บ้างค่ะ อย่ากังวลไปเลยกระแสการเงินกำลังหลั่งไหลเข้ามาในชีวิตของเธอแล้วค่ะเลขหน้าไพ่มีเลขสี่มีเลขเก้าและเลขเจ็ดนะคะสำหรับคนวันจันทร์ค่ะ มาดูคนวันอังคารกันบ้างค่ะคนวันอังคารราชินีไม้เท้าไพ่ใบนี้บ่งบอกในเรื่องของความมีเสน่ห์นะราชินีไม้เท้าเนี่ยเป็นคนที่เก่งฉลาดนะคะช่างพูดช่างเจรจานะคะแล้วก็เป็นคนที่ไหวมีไหวพริบปฏิภาณที่ดีด้วยนะการงานนะคะก็เรียกว่ามั่นคงเลยทีเดียวนะคะการงานยิ่งขยันมากยิ่งมีรายได้ที่ดียิ่งมีการเงินที่ดีนะคะช่วงนี้คนวันอังคารค่อนข้างจะหมกมุ่นอยู่กับงานอยู่กับหน้าที่อยู่กับสิ่งที่ตัวเองทำนะคะเรียกว่าความสำเร็จอยู่ไม่ไกลแล้วหรือใครที่รองานคุณมีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีในเรื่องของงานด้วยนะคะจะได้รับการผลักดันการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่หัวหน้างานผู้บังคับบัญชาบางคนอาจจะกำลังรอคอยในเรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งการปรับฐานเงินเดือนอยู่หรือเปล่าในช่วงนี้ก็เรียกว่าจะมีข่าวดีเข้ามานะคะเพราะว่าอิทธิพลของคิงถ้วยเนี่ยเห็นไหมมันบ่งบอกในเรื่องของความอุดมสมบูรณ์นะคะความสุขกับงานกับหน้าที่แต่ดูเหมือนคุณอาจจะแบบไม่ได้พอใจในสิ่งที่ตัวเองมีอะนะคะเรียกว่าอยากจะได้ที่มันมากขึ้นกว่านี้นะคะอาจจะกำลังมองหาตำแหน่งใหม่นะคะหรืองานใหม่อยู่เนาะแต่ช่วงนี้ก็เรียกว่าอาจจะยังคงทำหน้าที่ของตัวเองนะคะในส่วนที่ตัวเองรับผิดชอบอยู่นั่นเองหรือบางคนอาจจะมีแนวโน้มในเรื่องของการได้ยกย้ายสาขายกย้ายแผนกนะคะเพื่อที่จะปรับตำแหน่งปรับเงินเดือนก็ได้ด้วยนะคะการค้าการขายช่วงนี้เรียกว่าลูกค้านะคะมาเรื่อยๆนะคะก็เรียกว่าลูกค้าเยอะอยู่นะคะส่วนการเงินเหมือนที่บอกนะคะยังมีความอุดมสมบูรณ์และด้วยความขยันของคุณเนี่ยนะคะมันจะทำให้การเงินดีขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ ใครที่คาดหวังในเรื่องของโชคลาภนะคะ ผู้ชายจะนำโชคนะคะมาให้นะคะ เรียกว่ามีโชคจากสัตว์สองเท้านะคะ ลักษณะท้วมๆหน่อยนะคะ หรือใครที่บอกว่าการเงินตึงมือก็จะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์นะคะ ในเรื่องของการเงินหรือจะมีช่องทางลู่ทางในการหาเงินที่ดีเข้ามาด้วยเช่นกันค่ะ ส่วนความรักนะคะ ช่วงนี้ก็เรียกว่าใส่ใจนะคะ ดูแลรายละเอียดเล็กๆน้อยๆซึ่งกันและกันแสดงความรักแสดงความห่วงใยกันบ้างนะคะ รักมันจะได้ดูไม่เหงาจนเกินไปนั่นเอง หรือถ้าเป็นคนโสดนี่ถ้าคุณชอบใครต้องเข้าไปจีบเข้าไปพูดเข้าไปคุยเข้าไปแสดงความมีน้ำอกน้ำใจนะ เพื่อที่จะเป็นการค่อยๆสานความสัมพันธ์นั่นเองนะคะ ถ้าคุณนิ่งคุณเฉยคุณเฝ้ามองเขาอยู่เฉยๆเขาไม่รู้นะว่าคุณชอบเขาคุณต้องแสดงแสดงพฤติกรรมนะคะ หรืออาการให้เขาได้เห็นบ้างนะ เรียกว่ามันถึงจะมีหวังสุขภาพนะคะ เรียกว่าอาจจะมีบ้างปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัวบางคนเกิดจากการนั่งนานนะคะทำอะไรในท่าซ้ำๆเดิมๆนานๆนะคะ ก้มหน้านานๆอยู่กับหน้าจอคอมอยู่กับหน้าจอโทรศัพท์มือถือก็จะส่งผลในเรื่องของหลังด้วยเช่นกัน หลังบ่าไหล่นะคะ อาจจะตึงๆปวดๆนะ มาดูไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับคนวันอังคารค่ะ อนุญาตให้ตัวเธอเองมีความสุขได้แล้วนะคะ ดูเหมือนคนวันอังคารค่อนข้างจะเคร่งเครียดเนาะ เลขหน้าไพ่มีเลขหนึ่งมีเลขแปดและเลขห้าค่ะ มาดูคนวันพุธกันบ้างค่ะ คนวันพุธนะคะหนึ่งไม้เท้าการงานโดดเด่นนะคะ ความมั่นคงหนึ่งไม้เท้าใบนี้บ่งบอกในเรื่องของความมั่นคงในเรื่องของงานในสิ่งที่คุณทำอยู่นะคะ หรืออาจจะได้รับข่าวดีในเรื่องของงานก็ได้ จะมีคนหยิบยื่นโอกาสสิ่งดีๆเข้ามาให้ด้วยเช่นกันค่ะ แต่บางอย่างนะคะ ช่วงนี้ก็อาจจะอยู่ในช่วงของการรอคอยนะคะไพ่แฮงแมนเห็นไหมสุขไม่ได้เต็มที่แต่ก็ทุกข์ไม่ได้เต็มร้อยนะคะ ดูเหมือนปัญหาเรื่องราวสิ่งต่างๆ อยู่ในช่วงของการเคลียร์การจัดการการแก้ไขบางคนอาจจะอยู่ในช่วงของการรองานนะคะ รอข่าวดีเนาะไพ่แฮงแมนก็เรียกว่าใจเย็นๆนิดนึงนะคะสามไม้เท้านะคะ ความสำเร็จโอกาสนะคะ สิ่งที่คุณเฝ้ารอเนี่ยเรียกว่าอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมแล้วนะคะสามไม้เท้าอันนี้บ่งบอกในเรื่องของคำว่าอ่าเรียกว่าความสำเร็จนะคะกำลังใกล้เข้ามานะคะ หรืออาจจะมีความหวังมากขึ้นเนาะเรียกว่ามองเห็นเส้นทางนะคะ หรือว่ามองเห็นอนาคตเป้าหมายที่ชัดเจนมากขึ้นนั่นเอง รวมถึงไพ่ใบนี้บ่งบอกว่าบางคนทำงานหลากหลายอย่างนะคะ มีความรับผิดชอบหลากหลายหน้าที่ด้วยนะคะ ในช่วงนี้พอเห็นไหมสามไม้เท้ามีไม้เท้าถึงสามอันเลยนะคะ หรือใครที่กำลังรอคอยในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงก็เรียกว่าอีกไม่นานนะคะ จะมีข่าวดีในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงที่ดีนะคะ ให้กำลังใจตัวเองอยู่แบบมีความหวังเนาะ บางครั้งต้องพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสนะคะ อะไรที่เรายังไม่สามารถที่จะแก้แก้ไขได้หรือว่าเคลียร์จัดการได้ ก็เรียกว่าใจเย็นๆรอนิดนึงนะคะ ในช่วงนี้ เพราะว่าแฮงแมนเนี่ยบางคนนะเรียกว่าดูเหมือนจะถูกดองงานนะคะ งานบางอย่างอาจจะต้องรอการอนุมัติจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะหรือบางคนอาจจะกำลังรอคอยในเรื่องของการเรียนการสอบก็ได้เนาะก็เรียกว่าอยู่ในช่วงของการรอนะคะแต่ถ้าใครที่มีงานประจำทำอยู่ก็ยังถือว่ามีความมั่นคงอยู่นะคะส่วนการเงินนะคะก็เรียกว่าการเงินช่วงนี้คนวันพุธ ถ้าถ้าในเรื่องของคำว่าค่าใช้จ่ายในแต่ละวันหมอฟ้ามองว่าคนวันพุธคุณไม่ค่อยเครียดนะแต่คุณจะไปเครียดในเรื่องของคำว่าหนี้สินที่คุณอยากจะเคลียร์ที่คุณอยากจะจัดการให้มันจบให้มันหมดนะคะแต่บางอย่างต้องค่อยๆเคลียร์ค่อยๆจัดการไปนะคะต้องใช้เวลานิดนึงโชคลาภคนวันพุธส่วนใหญ่จะมาจากงานมากกว่าโชคลาภลอยนะคะส่วนความรักนะคะวันนี้รักมันดูเหงาจังนะคะบางคู่อาจจะด้วยระยะทางเนาะความห่างไกลทำให้รักมันอาจจะดูเงียบดูเหงาไปบ้างก็ให้มีในเรื่องของการติดต่อกันนะคะเรียกว่าทักทายกันนะคะให้กำลังใจกันแบบทางไกลก็ได้นะหรือบางคู่เนี่ยอยู่บ้านเดียวกันแต่อาจจะมีเรื่องราวเครียดๆนะคะหรือต่างคนต่างก็มีหน้าที่ของกันและกันนั่นแหละนะมันก็เลยทำให้รักดูเงียบดูเหงาไปบ้างในช่วงนี้ถ้าเป็นคนโสดนะคะวันนี้เรียกว่าคุณยังครองความโสดอยู่ค่ะเพราะอะไรเพราะคุณมองในเรื่องของคำว่าเป้าหมายอนาคตนะคะความมั่นคงมากกว่าความรักนั่นเองค่ะสุขภาพนะคะแฮงแมนเนี่ยมักจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับหลังนะคะปวดหลังปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัวคุณผู้หญิงจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับการปวดท้องปวดประจำเดือนด้วยค่ะ มาดูไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับคนวันพุธค่ะ เธอลองศึกษาเรื่องของการลงทุนดูไว้บ้างนะคะเลขหน้าไพ่มีเลขหนึ่งมีเลขสามและเลขสามนะคะ มาดูคนวันพฤหัสกันบ้างค่ะคนวันพฤหัสอิทธิพลของสามดาบนะคะเรียกว่าอัดอั้นตันใจกลืนไม่เข้าคายไม่ออกพูดไม่ได้บอกใครไม่ได้นะคะน้ำตาตกในนะไพ่ใบนี้สามดาบมันเป็นดาบทิ่มแทงทรวงอกนะคะอาจจะมีเรื่องราวที่เข้ามาให้ต้องรู้สึกทุกข์รู้สึกเครียดนะคะกล้ำกลืนฝืนทนนะคะหรืออาจจะเป็นเรื่องราวนะคะที่ทำให้รู้สึกตกอกตกใจเกิดขึ้นนะคะภาวะพะวงจะทำอะไรดูวิตกนะคะดูกังวลนะคะในช่วงนี้เรียกว่าเหนื่อยกายเหนื่อยใจเหนื่อยกับปัญหาสิ่งต่างๆที่ดูเหมือนจะรุมเร้าเข้ามาทำอะไรก็ดูเหมือนจะไม่ถูกใจนะคะคนรอบข้างอาจจะมีความรู้สึกน้อยนะคะหรือว่าน้อยใจในช่วงนี้เนาะก็เรียกว่ารู้สึกเหมือนอ้างว้างโดดเดี่ยวเหมือนอยู่ตัวคนเดียวนะคะถูกทอดทิ้งนะคะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งท้อแท้หดหู่ขนาดนั้นนะคะเราต้องให้กำลังใจตัวเองด้วยนะคะเรียกว่าบางคนนี่รู้สึกว่ามืดแปดด้านนะในเรื่องราวปัญหาสิ่งต่างๆแต่ส่วนใหญ่ถ้าเป็นไพ่ลักษณะแบบนี้นะคะมันจะเป็นในเรื่องของคำว่าปัญหาเก่าๆเรื่องราวเดิมๆที่เรายังไม่สามารถที่จะเคลียร์หรือว่าจัดการแก้ไขได้ บางอย่างก็ต้องใช้ในเรื่องของคำว่าเวลานะคะ เรียกว่าเวลาจะเป็นเครื่องเยียวยานะคะ หรือว่าเป็นเป็นสิ่งที่แก้ไขนะคะทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันอาจจะค่อยๆคลี่คลายหรือดีขึ้นในช่วงนี้ หรือถ้าเป็นในเรื่องของงานเนี่ยก้าวไม่เท้าเหนื่อยเหลือเกินนะคะ งานเยอะแยะมากมาย งานเก่าไม่เสร็จสิ้นงานใหม่มีเข้ามา ช่วงนี้ก็ต้องเพิ่มความกระตือรือร้นให้กับตัวเองนิดนึงนะคะ เรียกว่าไม่อย่างนั้นงานมันจะเต็มโต๊ะล้นมือเลยทีเดียวนะคะ หรือบางคนเนี่ยนะคะอาจจะหัวหน้างานอาจจะกำลังเพ่งเล็งถูกตำหนิติติงนะคะทำให้รู้สึกว่าเกิดความน้อยใจเกิดขึ้นนะคะ ก็เรียกว่าอะไรที่เขาติตำหนิมาเนาะถ้าเราปรับปรุงแก้ไขแล้วมันส่งผลดีให้กับตัวเราก็ควรที่จะทำนะคะ แต่ถ้าอะไรที่รู้สึกว่าเฮ้ยถูกตำหนิมาแล้วมันไม่ใช่ตัวตนของฉัน ฉันไม่ได้ทำฉันไม่ได้เป็นนะคะ เราก็เรียกว่าต้องทำในส่วนที่เรารับผิดชอบเนี่ยให้มันดีก็แล้วกันนะคะ เรียกว่าต้องรักษามาตรฐานที่ดีของตัวเองเอาไว้นะคะ ส่วนไหนไม่ดีปรับปรุงแก้ไขส่วนไหนดีอยู่แล้วรักษาเอาไว้เนาะไม่ต้องไปฟังหรือว่าไปแคร์นะคะ ในเรื่องของคำพูดที่อาจจะกระทบเข้ามานะคะ บางอย่างวางได้ก็ต้องวางปล่อยได้ก็ต้องปล่อยนะคะ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวสุขภาพจิตมันจะย่ำแย่นะ และจะทำให้สุขภาพร่างกายเนี่ยเสื่อมโทรมไปด้วยนะคะ ใครที่จะเปลี่ยนจะย้ายงานใจเย็นๆนะคะ อย่าตัดสินใจอะไรแบบพละการนะคะ คิดหน้าคิดหลังให้ดีก่อน ถ้ายังไม่ได้มีเป้าหมายที่ชัดเจนนะคะ ส่วนการเงินช่วงนี้ก็เครียดนะคะหนี้สินรุมเร้าเข้ามานะคะ เรียกว่าบางครั้งนี่รู้สึกว่าไม่รู้จะพึ่งพาอาศัยใครเนาะ เวลาตัวเองมีนะคะ คนรอบข้างพึ่งพาได้ แต่พอเราหมดนะคะ เราจะพึ่งพาคนอื่นนี่มันลำบาก เพราะฉะนั้นก็ต้องวางแผนในเรื่องของการเงินให้ดีด้วยนะคะ ส่วนโชคลาภเนี่ยอยากจะบอกว่าระวังจะเฉียดไปเฉียดมาด้วยนะ เพราะไพ่ขึ้นว่าไม่มีโชคนะคะ ส่วนความรักนะคะ ช่วงนี้ก็ระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์ การกระทบกระทั่งกันปัญหาจุกจิกหัวใจ หรือว่าความหงุดหงิดของตัวเราเนี่ยมันจะไปส่งผลในเรื่องของความรักด้วยเช่นกันนะคะ ส่วนคนโสดหมอฟ้ามองว่าบางคนอาจจะเพิ่งอกหักมาหมาดๆหรือเปล่านะสามดาบเนี่ยนะคะเพิ่งอกหักมาหมาดๆถูกปฏิเสธในเรื่องของความรักเนาะหรือไปรักคนที่เขาอาจจะไม่ได้ชอบเรานะคะ แต่คนที่ชอบเราเขาอาจจะกำลังแอบมองแอบแอบให้กำลังใจเราอยู่ห่างๆก็ได้นะ สุขภาพช่วงนี้นะคะ ก็เรียกว่าดูเหมือนจะมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพจิตใจมากกว่านะสุขภาพจิตใจมันมันเปราะบางเหลือเกินนะคะ ช่วงนี้มันก็เลยทำให้รู้สึกว่าร่างกายเนี่ยอ่อนล้าอ่อนแรงไปด้วย มาดูไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับคนวันพฤหัสค่ะ เธอไม่จำเป็นต้องเหมือนคนอื่นเลย เธอสมบูรณ์แบบในแบบที่เธอเป็นแล้ว เลขหน้าไพ่สำหรับคนที่ชอบ มีเลขสาม มีเลขเก้า และเลขแปดนะคะ คนวันพฤหัสวันนี้นะหมอฟ้าแนะนำว่าเช้ามานะคะ เช้ามาเพื่อความสบายใจของเราเนาะ ใส่บาตรทำบุญนะคะ กรวดน้ำให้กับตัวเอง ให้กับศัตรูหมู่มาร ให้กับสัมมาอาชีพทั้งหลายก่อนนะคะ เพื่อที่ปัญหาสิ่งต่างๆ มันจะได้ไม่หนักหนาสาหัสนะคะ หรือว่าทุเลาเบาบางลงนั่นเองค่ะ มาดูคนวันศุกร์บ้างค่ะ คนวันศุกร์นะคะ ศุกร์จริงๆนะสามถ้วยเนี่ยสนุกสนานเฮฮาครื้นเครงอารมณ์ดีมีความสุขนะคะสามถ้วยเป็นไพ่ของคำว่าความสุขเลยนะสี่เหรียญช่วงนี้จะทำอะไรรอบคอบมากขึ้น มีความระมัดระวังมากขึ้นนะคะ และไพ่ใบนี้บ่งบอกในเรื่องของการเงินที่ดีด้วยนะ เรียกว่ารู้จักเก็บประหยัดอดออมมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ มีในเรื่องของการวางแผนนะคะ ในเรื่องของการเงินค่อนข้างจะดีเลยทีเดียว เรียกว่าจัดสรรปันส่วนในเรื่องของการเงินเป็นอย่างดี หรือบางคนช่วงนี้อาจจะเกี่ยวข้องกับการทำธุรกรรมในเรื่องของการเงินก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ ถึงแม้ว่าคนวันศุกร์นะ เรียกว่าจะพยายามประหยัดออมแล้วนะคะ แต่ถ้าเรื่องกินนี่คนวันศุกร์บางครั้งก็ประหยัดไม่ไหวเหมือนกัน ห้ามใจไม่ไหวนะคะ เรียกว่ายิ่งกินเก่งทานเก่งนะคะ อาหารขนมนมเนยอุดมสมบูรณ์เลยทีเดียว แต่ถ้าไปช่วยเหลือคนอื่นบางครั้งคนวันศุกร์ก็เลือกที่จะปฏิเสธนะวันนี้ดูเหมือนจะรักตัวเองมากขึ้นนะคะ ส่วนการงานยังเรียกว่ามีความมั่นคงยังมีความโดดเด่นในเรื่องของงานอยู่ คุณยังคงทำงานทำหน้าที่ในส่วนที่คุณรับผิดชอบเนี่ยเรียกว่าออกมาได้เป็นอย่างดีนะคะ มีความรอบคอบในเรื่องของการงานมากขึ้น บางคนเนี่ยอาจจะมีในเรื่องของการตรวจทานเอกสารนะคะ ก็เรียกว่าคุณยังคงทำได้ดีนะคะ ในเรื่องของงาน หรือบางคนอาจจะกำลังรอคอยในเรื่องของการเรียนการสอบนะคะ ช่วงนี้ก็อาจจะรู้สึกว่าขมักเขม้นอยู่กับการดูหนังสือหนังหาตำรับตำราเลยทีเดียว ส่วนในเรื่องของความรักหมอฟ้ามองว่าโดยภาพรวมถือว่ายังเป็นรักที่ดีนะ รักที่แฮปปี้รักที่มีความสุขนะคะ มีความเข้าอกเข้าใจกันไว้วางใจกันเชื่อใจซึ่งกันและกัน หรือถ้าเป็นคนโสดอันนี้อาจจะมีเรื่องของการเช็คเรตติ้งอยู่บ่อยๆนะคะ แต่ถามว่าคุณเปิดใจให้ใครหรือยังคุณไม่ได้ปิดนะ แต่คุณก็ยังไม่ได้พร้อมที่จะสานความสัมพันธ์ หรือว่ายังไม่ได้โฟกัสในเรื่องของความรักแบบจริงจังนะคะสุขภาพนะคะ ช่วงนี้นะคะ ก็เรียกว่าคนวันศุกร์กินเก่งทานเก่งเนาะเพราะฉะนั้นนะคะลำไส้มันอาจจะย่อยไม่ทันนะคะ หรือบางคนจุกเสียดแน่นท้องได้ค่ะ มาดูไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับคนวันศุกร์ค่ะ เลิกเครียดได้แล้วค่ะ ใครที่เครียดอยู่นะคะ เลขหน้าไพ่มีเลขสามมีเลขสี่และเลขหนึ่งค่ะ จัสติกเนี่ยนะคะ เรียกว่าถ้ามีโชคเนาะก็ซื้อลอตเตอรี่ติดไม้ติดมือเอาไว้บ้างนะคะ จะมีโชคค่ะ ต่อไปมาดูคนวันเสาร์กันบ้างค่ะ คนวันเสาร์นะคะสองไม้เท้านะคะ ช่วงนี้ไพ่สองไม้เท้าขึ้นเนาะก็อาจจะกำลังคิดในเรื่องของงานนะคะ หรือว่าเป็นคนที่ค่อนข้างจะมองการไกล ช่วงนี้อาจจะมองไปถึงอนาคตวางแผนวางแผนสิ่งต่างๆนะคะ วาดฝันวางแนวทางวางในเรื่องของงานนะคะ หรืออาจจะมีในเรื่องของคำว่าการเรียนรู้สิ่งต่างๆ แต่สองไม้เท้าเนี่ยสังเกตนะ ยังเป็นไพ่ของคำว่าการยืนอยู่กับที่นะคะ อาจจะมีแค่ในเรื่องของความคิดแต่ยังไม่ได้มีในเรื่องของคำว่าการขยับหรือว่าทำใดๆนะคะช่วงนี้ก็เรียกว่าคนวันเสาร์เนอะ The Fool นะคะ งานที่เกี่ยวข้องกับงาน entertain นะคะ งานที่สร้างรอยยิ้มสร้างเสียงหัวเราะ งานเกี่ยวข้องกับงานบริการเนาะก็ค่อนข้างจะโดดเด่นสำหรับคนวันเสาร์ หรือบางคนอาจจะกำลังสร้างตัวตนในหลายๆแพลตฟอร์มก็ได้ด้วยนะคะไพ่ The Fool เนี่ยอาจจะมีในเรื่องของการคิดนะคะในเรื่องของการเดินทางนะคะ อยากจะเดินทางไปในสถานที่ใกล้น้ำใกล้ทะเลนะคะไปพักผ่อนไปชิลๆไปชาร์จแบตให้กับตัวเองอยากจะทำอะไรที่มันตามใจตัวเองบ้างนะคะหลังจากที่ คุณอาจจะอยู่ในกรอบมาเนาะหรือว่าต้องทำตามต้องทำอะไรแบบตามใจใครหลายคนนะคะไม่สามารถที่จะทำตามใจตัวเองได้ช่วงนี้คนวันเสาร์อาจจะรู้สึกว่าฉันอยากจะมีความเป็นตัวตนของฉันจังนะคะอยากจะมีอิสระนะคะอยากจะไปโลดแล่นนะคะในโลกกว้างเนาะอยากจะเดินทางนะคะอยากจะทำอะไรหลายๆอย่างในช่วงนี้แต่ด้วยอิทธิพลของการยืนอยู่กับที่เนาะก็อาจจะยังไม่สามารถที่จะทำอะไรได้อย่างที่ใจเราต้องการนั่นเองนะคะแต่ถ้าเมื่อไหร่คุณคุณกล้าที่จะก้าวออกมาจากจุดที่คุณยืนนะเรียกว่าคุณก็จะได้ทำในสิ่งที่คุณอยากทำนะคะ แต่ถ้าถามว่างานเนี่ยมั่นคงไหมในเรื่องของงานพี่หมอฟ้ามองว่ายังมั่นคงอยู่นะฟ้ามองว่ามั่นคงอยู่นะคะในเรื่องของงานแต่คุณอาจจะกำลังมองว่าเอ้ยอยากจะได้งานที่มันมีค่าแรงนะคะหรือว่าค่าตอบแทนที่มันสูงขึ้นกว่านี้นะคะคุณรู้สึกว่าคุณมีความสามารถมากกว่านี้ด้วยส่วนหนึ่งนะมันก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่าไอ้ที่ที่คุณอยู่เนี่ยนะคะ คุณรอเวลาที่จะไปมากกว่าเนาะ ก็เรียกว่ามีแนวโน้มนะคะนะแต่จะแต่ถ้าจะไปนะคะจะย้ายก็ดูเป้าหมายให้ชัดเจนก่อนก็แล้วกันนะคะแล้วก็ค่อยเปลี่ยนค่อยไปเนาะอ่าเรียกว่าการงานอ่าการเงินนะคะในช่วงนี้การเงินขอโทษนะ The Fool เนี่ยหาเงินเก่งนะคะมีโชคเข้ามามีโชคต่างถิ่นต่างแดนมีโชคจากออนไลน์ด้วยนะคะแล้ว Wheel of Fortune เนี่ยนะคะการเงินส่วนหนึ่งก็อาจจะได้มาจากความรู้ความสามารถเฉพาะทางเฉพาะตัวเฉพาะบุคคลก็ได้ด้วยเช่นกันไพ่ The Fool เนี่ยบางคนทำงานฟรีแลนซ์ได้นะงานฟรีแลนซ์นะคะ งานรับจ็อบนะคะงานนอกเวลางานล่วงเวลาได้นะคะก็เรียกว่าจะเป็นการเพิ่มเติมในเรื่องของรายได้ที่ดีด้วยเช่นกันค่ะส่วนความรักนะคะหมอฟ้ามองว่าโดยภาพรวมถือรักว่ารักยังดีอยู่นะรักก็เรียกว่าอาจจะมีในเรื่องของการวางแผนวางแผนที่จะพากันไปเที่ยวพากันไปพักผ่อนนะคะ เรียกว่ายังมีความเข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกันคอยให้กำลังใจนะคะแต่คนวันเสาร์ดูเคร่งเครียดไปนิดนึงนะคะส่วนคนโสดเนี่ยนะคะดูเหมือนจะมีคนที่เขาแอบชอบแอบปลื้มแอบติดตามแอบเป็น เอฟ ซี คุณอยู่ด้วยค่ะสุขภาพโดยภาพรวมถือว่าสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีใครที่เจ็บป่วยไม่สบายจะมีอาการที่ดีขึ้นค่ะมาดูไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับคนวันเสาร์บ้างค่ะ ทรัพย์สินที่มีมูลค่ามากที่สุดคือร่างกายของเธอจงดูแลเขาให้ดีด้วยค่ะเลขหน้าไพ่มีเลขสองมีเลขศูนย์และเลขศูนย์ค่ะ ก็จบลงแล้วสำหรับการอ่านดวงของคนทั้งเจ็ดวันฝากติดตามคลิปต่อๆไปกันด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ